เวลาเข้าไปอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปเก่าๆของช่องอ่ะผมก็จะเจอประเด็นเดิมๆนะที่คนเถียงกันไม่จบสักทีว่าลีกไหนดีที่สุดในโลกบางคนบอกว่าลาลิก้ามีเมสซี่มีโรนัลโดนี่คือจุดสูงสุดของฟุตบอลแล้วบางคนก็เถียงว่าเป็นบุนเดสลีกาเพราะแฟนบอลเต็มสนามทุกนัดบรรยากาศก็โคตรสุดบางคนก็บอกซีเรียอาว่านี่คือลีกแห่งแท็กติกและที่นี่ก็คือประวัติศาสตร์ของฟุตบอลจริงๆคำตอบพวกนี้มันเถียงกันได้เรื่อยๆเลยนะเพราะมันคือความคิดเห็นมันไม่ใช่ข้อเท็จจริงแต่ถ้าเปลี่ยนคำถามว่าลีกไหนเติบโตเร็วที่สุดในโลกอันเนี้ยไม่ต้องเถียงให้เสียเวลาเลยคำตอบก็น่าจะตรงกันหมดก็คือพรีเมียร์ลีกเพราะฟุตบอลของที่เนี่ยมันไม่ใช่แค่เก้าสิบนาทีแต่มันกลายเป็นเครื่องจักรทำเงินที่หมุนทั้งวันทั้งคืนรายได้เพียบลิขสิทธิ์ก็พึบตั๋วแมตช์หลังๆก็เต็มเกือบทุกนัดจนแม้แต่ทีมกลางตารางยังมีเงินมากกว่าสโมสรใหญ่ของบางลีกซะอีกคำถามจริงๆจึงไม่ใช่ว่าลีกไหนดีที่สุดแต่คือทำไมพรีเมียร์ลีกถึงโตได้ก้าวกระโดดขนาดนี้ทีเนี้ยเราจะไม่ไล่เรียงกันทีละจุดพรีเมียร์ลีกตอนนี้มันไม่ใช่แค่รวยที่สุดในโลกนะแต่รวยแบบทิ้งลีกอื่นแบบไม่เห็นฝุ่นไปละโดยในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยยี่สิบ ทีมมีรายได้เฉลี่ยทีมละสามร้อยล้านปอนด์โดยพรีเมียร์ลีกอังกฤษอ่ะมีรายได้ปาเข้าไป เจ็ดจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์สหรัฐตัวเลขแบบนี้ลาลิก้ากับบุนเดสลีกาตามหลังอยู่เกือบครึ่งคือลาลิก้าได้แค่ประมาณ สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็บุนเดสลีกาเยอรมันได้ราวๆ สามจุดเก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐคือมันไม่ใช่แค่ทีมใหญ่ที่โกยได้นะทีมกลางตารางพรีเมียร์ลีกอ่ะยังมีรายได้มากกว่าทีมดังบางทีมที่ได้ไป ยู ซี แอล ด้วยซ้ำและนี่แหละที่ทำให้ข้อเท็จจริงมันบอกว่าทีมกลางตารางพรีเมียร์ลีกรวยกว่าทีม ยู ซี แอล ของบางลีกและมันไม่ใช่การพูดเล่นๆนะเพราะไม่ว่าลีกอื่นน่ะจะพยายามฟื้นหลังโควิดยังไงพรีเมียร์ลีกอ่ะมันก็ขยายรายได้แบบต่อเนื่องจนตอนนี้ช่องว่างมันแทบตามไม่ทันละแล้วมันก็กว้างขึ้นแล้วมันก็กลายเป็นความจริงที่ใครก็ปฏิเสธไม่ได้อีกแล้วและหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่พรีเมียร์ลีกโตแบบก้าวกระโดดก็คือเรื่องลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดเนี่ยแหละคือตอนนี้สัญญาสามปีล่าสุดมีมูลค่ารวมถึง สิบจุดห้า พันล้านปอนด์คือประมาณ สี่แสนกว่าล้านบาทไทยโคตรเยอะเฉลี่ยแล้วก็ตกปีละ สามจุดสี่ พันล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดหก แสนล้านบาทและที่น่าสนใจคือรายได้จากต่างประเทศเนี่ยมันแซงหน้ารายได้ภายในประเทศเป็นครั้งแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยต่างประเทศอ่ะทำได้ถึง ห้าจุดหก พันล้านปอนด์ส่วนในประเทศอ่ะอยู่ราวๆ สี่จุดเก้า พันล้านปอนด์คือถ้าลองเทียบตอนที่ลีกเพิ่งเปิดใหม่ๆในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดตอนนั้นอ่ะขายไปได้เพียงแค่ สามร้อยสี่ ล้านปอนด์สำหรับ ห้า ปีแล้ววันนี้มูลค่ามันโตเกือบ สี่พันเปอร์เซ็นต์ จากร้อยล้านสู่หมื่นล้านภายในสามทศวรรษแล้วถ้าข้ามมาดูแค่สิบปีก่อนก็ยังตามกันลิบลับตอนนั้นนะมูลค่าสัญญาอยู่แถวๆ ห้าพัน ล้านปอนด์แต่วันนี้กระโดดมาที่ สิบจุดห้า พันล้านปอนด์เรียกได้ว่าภายในสิบปีรายได้ลิขสิทธิ์โตขึ้นกว่าเท่าตัวพูดง่ายๆคือพรีเมียร์ลีกอ่ะไม่ได้ขายแค่ให้คนอังกฤษดูนะแต่มันขายทั้งโลกแล้วและทั้งโลกก็พร้อมจ่ายทีเนี้ยความต่างมันอยู่ที่วิธีแบ่งเค้กคือพรีเมียร์ลีกอ่ะเอา หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้มาหารเท่ากันทุกทีมแปลว่าถ้าคุณอยู่โซนท้ายตารางเนี่ยก็ยังการันตีเงินก้อนโตได้ในช่วงปีหลังๆอ่ะทุกทีมรับประกันขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าล้านปอนด์ส่วนทีมที่ได้มากสุดจะอยู่แถวๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้านปอนด์คือช่องว่างระหว่างมากที่สุดกับน้อยที่สุดอ่ะมันแค่ประมาณ หนึ่งจุดหก เท่าซึ่งถือว่าแฟร์ที่สุดในบรรดาลีกใหญ่ในยุโรปลองเทียบกับลาลิก้าดูก็คือจะมีเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนาเนี่ยที่เอาไปเกือบครึ่งหนึ่งของทั้งลีกเราก็จะเห็นเลยว่าทำไมทีมเล็กในสเปนอ่ะถึงแทบไม่มีโอกาสจะสู้ได้จริงๆคือพรีเมียร์ลีกอ่ะมันเลยสร้างระบบที่ไม่ปล่อยให้ทีมเล็กอดทุกทีมยังมีงบพอจ่ายค่าเหนื่อยแล้วก็ดึงนักเตะดีๆได้มันก็เลยกลายเป็นว่าทีมเล็กก็พอจะมีอาวุธให้ถือได้เราจึงเห็นว่า มีชื่อนักเตะบางคนในทีมเล็กๆ ที่เราเคยคุ้นหูว่าเขาเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง หรือบางคนเป็น wonderkid แล้วก็มาอยู่กับทีมพวกนี้ได้ ก็เพราะเงินตรงนี้แหละ และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้เกมมันเดือดทุกสัปดาห์ เอาจริงๆนะ ถ้าเวลาพูดเรื่องการเงินแล้วก็รายได้ของทีมที่เรารักเนี่ย หลายคนชอบถามว่าแล้วมันเกี่ยวกับเรายังไงวะ จริงๆมันก็มีหลายเรื่องนะที่เกี่ยว ทั้งเรื่องการซื้อเสื้อบอลแล้วก็การดูบอลแบบถูกลิขสิทธิ์ คือตอนนี้ถ้าเราจะดูบอลพรีเมียร์ลีกนะแล้วก็จ่ายเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน หรือต่อปีก็อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในแพ็กเกจ standard ของ monomax เอาจริงๆนะราคาเนี้ยมันโคตรถูกเลยนะ คือถ้าเราจะดูทีมของเราเตะอะคิดง่ายๆ คือเอา สองร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยหารด้วย สี่ ก็จะตกเกมละ เจ็ดสิบสี่ บาท แต่ถ้าต่อปีก็ สามสิบแปด นัด ตก เจ็ดสิบแปด บาท คือนี่แบบใจร้ายด้วยนะ ไม่ดูทีมอื่นด้วย ซึ่งมันจริงๆเป็นไปไม่ได้หรอกบางทีมันก็ต้องดูทีมอื่นบ้าง แล้วที่บอกมาว่ามันจะไปช่วยอะไรทีมรักเราอะเหรอ เคยไหมเวลาทีมรักของเราเนี่ยไม่ยอมเพิ่มค่าเหนื่อยนักเตะไม่ยอมต่อสัญญานักเตะที่เราอยากให้อยู่ หรือปล่อยข่าวว่านักเตะที่เราชอบหรือที่เราอยากให้ย้ายมาเนี่ยจะย้ายมา แต่จบด้วยว่าเงินไม่พองบหมด คุณก็จะโมโหทีมว่าทำไมไม่มีตังค์วะ ซึ่งไอการที่คุณกดจ่ายค่าถูกลิขสิทธิ์เนี่ยแหละมันก็อาจจะเป็นหนึ่งในเศษเสี้ยวเล็กๆ ที่ทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้จริง ๆ และเชื่อไหมมันก็ยังมีแฟนบอลอีกหลายคนที่ประกาศรักทีมตัวเองแบบสุดหัวใจนะเถียงแทนทีมได้ทุกโพสต์อะแต่ไม่เคยจ่ายสักบาทเพื่อดูบอลแบบถูกลิขสิทธิ์เลยสักครั้ง จริงๆมันโคตรย้อนแย้งอ่ะเพราะว่าความรักที่เรามีให้นักเตะแล้วก็ทีมอ่ะบางทีอ่ะสิ่งที่เขาต้องการจากเราจริงๆ อาจจะไม่ใช่แค่โพสต์เชียร์หรือโพสต์ status ยาวๆนะแต่มันคือการสนับสนุนเล็กๆน้อยๆด้วยการจ่าย สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทจากแพ็กเกจ standard ของ monomax เนี่ยแหละคือฟุตบอลเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในสนามนะแต่มันอยู่ในทุกๆการเลือกของแฟนบอลด้วย และหลายคนก็จะบอกว่าเราตัวเล็กคนเดียวจะไม่มีผลเลยคุณเคยได้ยินคำนี้ป่ะเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว มันก็ไม่แน่นะไอ้เงินก้อนเล็กๆของเรานี่แหละ มันอาจจะไปสมทบทุนแล้วก็ซื้อซูเปอร์สตาร์มาอยู่ในทีมรักของเราก็ได้ บางทีอ่ะเวลาทีมเราแพ้เราเถียงสู้คนอื่นไม่ได้เลย เถียงกลับไปเลยว่ากูดูบอลแบบถูกลิขสิทธิ์เว้ยมันอาจจะเท่กว่าหลายๆอย่างที่เราพยายามเถียงก็ได้นะ ลองไปดูเรื่องฐานแฟนบอลกันบ้างพรีเมียร์ลีกอ่ะมันกลายเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกจริงๆนะตอนนี้ถ่ายทอดสดไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ประเทศ ครอบคลุมถึง เก้าร้อย ล้านครัวเรือน แล้วก็มีคนประมาณ หนึ่งจุดแปดเจ็ด พันล้านคนทั่วโลกที่ติดตามพรีเมียร์ลีกทุกสัปดาห์พูดง่ายๆก็คือเกือบหนึ่งในสี่ของโลกใบนี้ดูพรีเมียร์ลีกและที่น่าสนใจคือในจำนวนมหาศาลเนี่ยกว่า สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์เพิ่งเริ่มติดตามในช่วง สี่ ปีหลังด้วยแปลว่าฐานแฟนใหม่อ่ะยังโตแบบไม่หยุดสหรัฐอเมริกาคือหนึ่งในตัวอย่างสดๆโดยในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เอ็น บี ซี รายงานว่านี่คือปีที่พรีเมียร์ลีกมีผู้ชมสูงสุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกาและเกมแมนซิตี้พบอาร์เซนอลก็ดึงผู้ชมได้แบบ สองจุดหนึ่งสอง ล้านคนกลายเป็นแมตช์พรีเมียร์ลีกที่มีคนดูเยอะที่สุดในสหรัฐอเมริกาและที่สำคัญ ห้าจากหก เกมที่มีผู้ชมสูงสุดตลอดกาลก็เกิดขึ้นในฤดูกาลเดียวกันและไม่ใช่แค่เรื่องในหน้าจอทีวีนะในอังกฤษสนามก็เต็มแทบทุกนัดโดยในช่วง สองถึงสาม ปีหลังๆเนี่ยมีอัตราใช้ความจุเฉลี่ยถึง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบแปด จาก ยี่สิบ ทีมเนี่ยมีคนดูเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุในสนามตัวเลขเฉลี่ยก็คือ สี่ หมื่นสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด คนต่อเกม สูงสุดในโลกตอนนี้แซงหน้าบุนเดสลีกาที่เคยขึ้นชื่อเรื่องพวกนี้ไปแล้ว และทั้งหมดเนี่ยมาสะท้อนง่ายๆว่าพรีเมียร์ลีกอ่ะไม่ได้แค่ขายตั๋วเข้าชมนะ แต่มันคือ FOMO คือถ้าใครไม่ได้ดูอ่ะบางทีอาจจะคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำและความสำเร็จของพรีเมียร์ลีกอ่ะก็ไม่ได้มาจากการมีเงินลิขสิทธิ์หรือแฟนบอลเยอะเพียงแค่อย่างเดียว เพราะตั้งแต่วันแรกที่ก่อตั้งในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ลีกเนี้ยถูกวางให้เป็นธุรกิจบันเทิงแบบเต็มรูปแบบ ตอนนั้นอ่ะพวกเขาจับมือกับ Sky Sports แล้วก็เปลี่ยนการถ่ายทอดสดฟุตบอลไปตลอดกาลจากที่เมื่อก่อนอ่ะถ่ายทอดกันแบบเรียบๆพรีเมียร์ลีกก็เอามุมกล้องหลายมุม กราฟิกสดใหม่ แล้วก็การวิเคราะห์เจาะลึกทำให้แฟนบอลไม่ได้ดูแค่บอลอย่างเดียว แต่กำลังรู้สึกว่ากำลังได้ดูโชว์คุณภาพสูง และเขาก็ไม่ได้ขายแค่ผลการแข่งขันนะ แต่ขายเรื่องเล่า ไม่ว่าจะเป็นศึกแดงเดือดที่หลังๆมันไม่ค่อยเดือดละ อย่างลิเวอร์พูลกับแมนยู หรือการเกิดปาฏิหาริย์แบบเลสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ ทุกเรื่องอ่ะถูกเล่าให้กลายเป็นดราม่าที่คนทั้งโลกต้องติดตาม แล้วพอมันมาถึงในยุคดิจิตอล ลีกก็ไม่ยอมหยุด พรีเมียร์ลีกสร้างแบรนด์ใหม่ในปี สองพันสิบหก เปลี่ยนโลโก้เป็นสิงโตหัวเดียวที่ทันสมัยขึ้น แล้วมาตรฐานการถ่ายทอดสดก็เป็นหนึ่งเดียวกันทั่วโลก เปิดทีวีไหนก็ดูออกทันทีว่านี่แหละคือพรีเมียร์ลีก ความแข็งแรงของแบรนด์เนี้ยก็เลยดึงดูดสปอนเซอร์ระดับโลกเข้ามาได้เพียบ ตั้งแต่บาร์เคลย์ สแตนดาร์ดชาร์เตอร์ เอมิเรต อิติฮัด บัดไวเซอร์ หรือไปจนถึงโคคาโคล่าหลายหลังอ่ะเห็นชัดว่าเข้ามาหลังการ rebrand เพราะพรีเมียร์ลีกถูกมองว่าทันสมัยเข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้ อีกอย่างที่ลีกเนี้ยทำเก่งมากๆก็คือการเข้าหาแฟนบอลก่อนแฟนบอลจะมาหา ไม่ใช่แค่บนโซเชียลอย่างเดียวนะ แต่ยังมีแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกที่ดึงแฟนบอลกว่า สิบเอ็ด ล้านคนทั่วโลก มาอินกับลีกผ่านการจัดทีมของตัวเอง คือคุณนะอาจจะไม่ได้ดูบอลทุกนัดหรอก แต่ถ้าคุณมีแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกอ่ะคุณต้องตามข่าวต้องเปิดผลต้องดูคลิปพรีเมียร์ลีกก็เลยกลายเป็นกิจวัตรประจำวันในชีวิตของพวกเราไปในทันที แถมก็ยังจัดอุ่นเครื่องและก็งาน fest ทั่วโลกรวมถึงในไทยด้วย เอาถ้วยพรีเมียร์ลีกมาโชว์ เอาตำนานมาเจอกับแฟนๆ ซึ่งไม่มีลีกไหนเขาทำกันแบบนี้ และนี่ก็ไม่ใช่แค่การขายบอล แต่คือขายประสบการณ์ แล้วสร้างความผูกพันยาวๆ ตั้งแต่รุ่นเด็ก และทั้งหมดเนี่ยก็ทำให้พรีเมียร์ลีกไม่ใช่แค่ลีกฟุตบอล แต่มันคือคอนเทนต์ที่คุณต้องอิน ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนก็ตาม แล้วเอาเข้าจริงในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะ คือ monomax เนี่ยได้ลิขสิทธิ์ไป แล้วผมก็เพิ่งสมัครให้พ่อไปสดๆร้อนๆเลย พ่อบอกอายุเท่าไหร่ไม่สำคัญ ฉันรักทีมของฉันแค่นั้นก็พอ และใครที่ยังไม่เคยสมัครนะ ผมแนะนำให้ใช้แพ็กเกจ standard นะ เดือนละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือจะจ่ายเป็นปีก็ได้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้ดูครบทั้งพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพ คาราบาวคัพ แชมเปี้ยนชิพ ลีกวัน แล้วก็ลีกทู แล้วก็ยังมีหนังกับซีรีส์เพียบ วิธีสมัครก็ง่ายๆ หนึ่ง เข้าไปโหลดแอป monomax ในมือถือ สอง กดสมัครสมาชิก สาม ใช้เบอร์มือถือหรืออีเมลก็ได้ สี่ กดยอมรับแล้วก็รอรับ โอ ที พี ห้า กรอก โอ ที พี แล้วก็ยืนยันแล้วก็ตั้งรหัสใหม่ หก แล้วก็เลือกแพ็กเกจ standard เจ็ด จ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยดูบอลได้ทันทีไม่ยาก แล้วกลับมาเรื่องปัจจัยของพรีเมียร์ลีกกันต่อ มันมีอีกปัจจัยหนึ่งที่แฟนบอลส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยพูดถึงกันหรอก แต่จริงๆ มันมีผลมากกับการที่พรีเมียร์ลีกในครองโลก ก็คือภาษาอังกฤษ มันคือภาษากลางของโลกยุคนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่เอเชีย แอฟริกา หรืออเมริกา ส่วนใหญ่ก็เข้าใจภาษาอังกฤษอยู่ละ พอจะตามการบรรยายเกม หรือฟังสัมภาษณ์ของผู้จัดการทีมเนี่ยก็จะรู้เรื่อง มันเลยทำให้พรีเมียร์ลีกเนี่ยเข้าถึงผู้ชมได้ง่ายกว่าลีกที่ใช้ภาษาอิตาลี สเปน หรือเยอรมัน แล้วสื่อใหญ่ในระดับโลกไม่ว่าจะเป็น อี เอส พี เอ็น บี บี ซี Sky Sports หรือจะเป็น The Athletic ต่างใช้ภาษาอังกฤษในการทำข่าว ผลก็คือข่าวพรีเมียร์ลีกเนี่ยกระจายไปทั่วโลกแบบไร้พรมแดน แล้วสื่อท้องถิ่นในแต่ละประเทศก็เอาไปแปลต่อได้ง่าย และนี่ก็คือเหตุผลที่เวลาคนต่างประเทศจะติดตามฟุตบอลลีกนอกพรีเมียร์ลีกก็มักจะเป็น default choice พูดง่ายๆภาษาอังกฤษคือตั๋วผ่านประตูสู่ตลาดโลก บรรยายก็ฟังง่าย โฆษณาก็สื่อสารได้ตรง จะพากย์ทับเป็นภาษาไทย จีนหรือญี่ปุ่นก็ไม่ติดขัด อีกเหตุผลที่พรีเมียร์ลีกเนี่ยโตไม่หยุด ก็เพราะโครงสร้างธุรกิจของลีกเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ยืนระยะได้พรีเมียร์ลีกเนี่ยมีกฎ พี เอส อาร์ ควบคู่กับ Financial Fair Play ของยูฟ่าที่บังคับไม่ให้สโมสรเนี่ยใช้เงินเกินตัว โดยที่ช่วงหลังเนี่ยเราเห็นชัดเลยว่ามีการตรวจสอบแบบจริงจัง ถึงขั้นตั้งข้อหาหรือแม้แต่ตัดแต้มบางทีม ผลก็คือภาพรวมการเงินของลีกกลับมาสมดุลอีกครั้ง แค่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยรวมกันทั้งลีกก็ทำกำไรจากการดำเนินงานกว่า ห้าร้อย ล้านปอนด์ ต่างจาก สอง ปีก่อนที่ขาดทุนรวมเกือบ เจ็ดร้อย ล้านปอนด์ และอีกจุดที่ต่างจากลีกอื่นก็คือเรื่องการกระจายรายได้ เราเห็นมาแล้วในส่วนลิขสิทธิ์เงินส่วนใหญ่ถูกแบ่งให้ทุกทีมแบบใกล้เคียงกัน ผลคือไม่มีทีมใดผูกขาดความสำเร็จยาวๆ สาม ปีหลังเนี่ยมีถึง แปด ทีมต่างกันที่ได้ไป ยู ซี แอล มันสะท้อนว่าถ้ามีการบริหารดีจริง แม้ไม่ใช่ทีมบิ๊กซิกก็ยังมีโอกาสประสบความสำเร็จ และทั้งหมดเนี่ยมันทำให้นักลงทุนมหาเศรษฐีแห่มาที่อังกฤษ ปัจจุบันเนี่ย สิบห้า จาก ยี่สิบ สโมสรมีเจ้าของหลักเป็นต่างชาติ และ เก้า ทีมเนี่ยเป็นของอเมริกัน เช่นตระกูลเกลเซอร์ของแมนยู เอฟ เอส จี ของลิเวอร์พูล โคเอนเก้ของอาร์เซนอล หรือโบลี่ที่เชลซี นี่ยังไม่รวมทุนจากตะวันออกกลางอีกนะ อย่างชิงมันซูที่ซิตี้หรือกองทุน พี เอฟ จากซาอุที่นิวคาสเซิลเพราะพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันไม่ใช่แค่การลงทุนทางธุรกิจนะ แต่มันคือเวทีโชว์บารมี คือใครที่ถือหุ้นทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็จะได้ผลตอบแทนและสถานะทางสังคม หลักฐานน่ะมันอยู่ตรงมูลค่าของสโมสร ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยการจัดอันดับของ Forbes เนี่ย สิบเอ็ด จาก ยี่สิบ ทีมที่มีมูลค่าสูงสุดของโลก เป็นทีมจากพรีเมียร์ลีก ค่าเฉลี่ยทีมใหญ่ๆเนี่ยอยู่ที่ราวๆ สองจุดสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และยังโตขึ้นเรื่อยๆ เฉลี่ยปีละเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ขณะที่ลีกอื่นบางแห่งเนี่ยอย่างฝรั่งเศสก็ต้องขายสิทธิ์ให้กองทุน ซี วี ซี หนึ่งจุดห้า พันล้านยูโรเพื่อพยุงตัวเอง แต่พรีเมียร์ลีกเนี่ยกลับยังยืนด้วยรายได้ของตัวเอง แถมยังช่วยฟุตบอลระดับล่างของประเทศได้ด้วย พูดตรงๆเลยนะพรีเมียร์ลีกคือธุรกิจระดับโลก และสนามโชว์พลังของเจ้าของทีมมหาเศรษฐี แล้วสองอย่างเนี้ยมันก็ผสมกันแบบลงตัวเลยไม่มีใครแย่งตำแหน่งลีกเบอร์หนึ่งไปได้ และเหตุผลอีกอันนึงไงนะพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่ได้แค่ทุ่มเงินซื้อนักเตะนะ แต่เอาจริงๆเรื่องโครงสร้างพื้นฐานก็โหดไม่แพ้กัน ตัวอย่างที่ชัดสุดก็คือ Tottenham Hotspur Stadium เปิดในปี สองพันสิบเก้า ใช้งบก่อสร้างกว่า หนึ่งพัน ล้านปอนด์ ตอนนี้กลายเป็นหนึ่งในสนามที่ทันสมัยที่สุดในโลก ซึ่งเอเวอร์ตันเนี่ยก็กำลังสร้างสนามใหม่ริมแม่น้ำเมอร์ซี่แทนกูดิสันพาร์คเพื่อยกระดับมาตรฐานทั้งความจุ และก็สิ่งอำนวยความสะดวก ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ไม่หยุดแค่เอติฮัดนะกำลังขยายสนามแล้วก็สร้างโซนบันเทิงรอบๆ ให้เป็นมากกว่าที่ดูบอล และเรื่องนี้ไม่ใช่แค่โชว์หรูนะ แต่มันมีผลตรงๆต่อรายได้วันแข่ง ในปี สองพัน ยี่สิบสาม เนี่ยสโมสรพรีเมียร์ลีกทำเงินจาก matchday รวมกันราวๆแปดร้อยสามสิบ ล้านปอนด์มากกว่าลาลิก้าเกือบสองเท่า และใน สิบ สโมสรยุโรปที่ทำรายได้ค่าตั๋วสูงสุดมีถึง หก ทีมที่เป็นสโมสรอังกฤษ แล้วมันยังไม่พอนะแต่ละสโมสรเนี่ยยังทุ่มกับศูนย์ฝึกซ้อมและอะคาเดมี่เยาวชน และพวกเนี้ยก็ไม่ใช่ที่ซ้อมอย่างเดียวนะแต่มันคือการลงทุนระยะยาวเพื่อดึงดาวรุ่งจากทั่วโลกและลดการพึ่งพานักเตะค่าตัวแพงได้ และที่สำคัญที่สุดเลยนะพรีเมียร์ลีกทุกวันนี้กลายเป็นศูนย์รวมแข้งระดับโลกไปแล้วแค่ในฤดูกาลล่าสุดอะนักเตะที่เล่นอยู่ที่เนี่ยมีถึง หกสิบแปด ประเทศที่ลงเล่นใน ยี่สิบ ทีมตั้งแต่บราซิลอาร์เจนฝรั่งเศสไปจนถึงเอเชียแอฟริกาแล้วก็อเมริกาเหนือพูดได้ว่าถ้าจะหานักเตะชาติไหนก็มักจะเจอในพรีเมียร์ลีกยกเว้นไทยเพราะลีกเนี้ยจ่ายได้ทั้งค่าตัวและค่าเหนื่อยระดับท็อปเลยดึงดูดทั้งนักเตะและกุนซือเข้ามาได้แล้วทั้งหมดอ่ะก็หมุนเวียนกันมาสร้างสีสันและคุณภาพในพรีเมียร์ลีกผลก็คือเกมที่ออกมามันไม่เหมือนลีกไหนพรีเมียร์ลีกเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องจังหวะเร็วดุดันแล้วเต็มไปด้วยความตื่นเต้นโดยในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยยิงกันเกินเฉลี่ย สาม ประตูต่อเกมและมีถึง หกสิบสอง นัดที่ทีมตามหลังอ่ะแซงกลับมาชนะได้ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดในประวัติศาสตร์ของลีกโดยในหลายฤดูกาลอ่ะเราจะเห็นการลุ้นแชมป์กันจนนัดสุดท้ายและบางทีทีมที่ลุ้นแชมป์ตลอดทั้งฤดูกาลเนี่ยคะแนนเฉลี่ยห่างกันแค่หนึ่งคะแนนแล้วมันก็มีหลายครั้งที่ต้องตัดสินแชมป์ในวันสุดท้ายของลีกและปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมันมีถึง เจ็ด ทีมที่เคยขึ้นนำเป็นจ่าฝูงในช่วงหนึ่งของฤดูกาลมันแปลว่าไม่ได้มีแค่บิ๊กซิกที่สร้างเรื่องราวแต่ทีมอื่นๆก็มีช่วงเวลาแห่งความฝันได้เหมือนกันและนี่ก็คือเหตุผลที่พรีเมียร์ลีกเนี่ยขายง่ายทั่วโลกมันไม่ได้มีแค่คุณภาพแต่มันยังมีความคาดเดาไม่ได้แฟนบอลจึงติดตามต่อเนื่องเพราะไม่มีใครรู้เลยว่าใครจะดับฝันใครและที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่น่าแปลกใจหรอกว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นลีกที่โตเร็วและใหญ่ที่สุดของโลกได้มันไม่ได้แค่พึ่งโชคแต่มันคือการเอาปัจจัยหลายอย่างผูกเข้าด้วยกันรายได้มหาศาลสโมสรก็มีทุนทุนที่ได้ก็ดึงนักเตะและโค้ชระดับโลกมาได้พอเกมมันขึ้นคนดูก็เพิ่มขึ้นแฟนเพิ่มสปอนเซอร์กับลิขสิทธิ์ก็แพงขึ้นแล้วก็ย้อนกลับมาทำให้ลีกยิ่งรวยขึ้นกว่าเดิมมันก็เลยกลายเป็นวงจรที่ทำงานอย่างต่อเนื่องรวยเก่งมันคนดูเยอะแล้วก็ยิ่งรวยแล้วมันก็หมุนเวียนแบบนี้ทุกฤดูกาลและคู่แข่งก็ทำได้แค่นั่งมองตามหลังไปเรื่อยๆและนี่ก็คือ twentytwo Diary ช่องที่ไม่ได้เล่าแค่เรื่องฟุตบอลแต่เชื่อว่าฟุตบอลมันเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆแต่ก่อนจบพวกเรามาเป็นชุมชนในการสนับสนุนการดูบอลให้ถูกลิขสิทธิ์กันตั้งแต่วันนี้ดีกว่าและขอขอบคุณ monomax มากครับที่มีบอลดีๆให้เราดูไปละสวัสดี